Money Buffalo Podcast Podcast ที่เปลี่ยนเรื่องการเงินให้เข้าใจง่ายและกลายเป็นเรื่องสนุก
ล่าสุดมีการเปิดเผยรายชื่อ SSF และ SSFX แบบพิเศษ มันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วน่าลงทุนหรือเปล่าในสถานการณ์นี้ เรามาหาคำตอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ Money Buffalo Podcast นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีประเด็นหนึ่งนะครับ ที่ผมได้รับคำถามหลังไมค์เยอะมากนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า ช่วงวันที่ 30 มีนาที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการเปิดรายชื่อของกองทุนที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะเหมือนกับรออยู่ว่าเฮ้ยจะหน้าตาเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็คือกองทุน SSF นะครับ หรือว่า Super Saving Fund นะครับก็ตั้งแต่วันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ 1 เมษายนเนี่ยก็จะกอง SSF หลายๆ กองนะครับ ก็จะเริ่ม IPO แล้วนะครับคำถามที่ผมได้รับนี่ก็จะเป็นแบบช่วงนี้น่าลงทุนไหมน่าซื้อไหมน่ายังไงไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาไขข้อข้องใจแล้วก็ ใช้เรียกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับ ว่าดีไม่ดีเหมาะไม่เหมาะยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะตอบไปว่า SSF เนี่ยน่าลงทุนไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าไอ้ SSF ที่ถูก ตั้งกองขึ้นมาเนี่ยครับมันถูกมาแทนที่ LTF นะครับอย่างที่หลาย ๆ ท่านรู้กัน ซึ่ง SSF กับ LTF นะครับก็มีความแตกต่างกันในหลากหลายแง่มุมเลยนะครับ ในแง่มุมแรกนะครับก็คือเรื่องของจำนวนเงินที่สามารถซื้อลดหย่อนได้นะครับ LTF เนี่ยกำหนดให้ซื้อได้ไม่เกิน 15% ของรายได้นะครับแต่ว่าต้องไม่เกิน 500,000 บาทสำหรับ SSF เนี่ยครับได้มีการปรับเงื่อนไขเป็นซื้อได้ไม่เกิน 30% ของรายได้นะครับแต่โดยรวมเนี่ยห้ามเกิน 200,000 บาท แล้วก็ยังมีเงื่อนไขพ่วงอีกนะครับว่าเมื่อนับรวมกับกองทุนเพื่อการเกษียณอย่าง กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ อย่างประกันบำนาญอย่างกบข.พวกเนี้ย รวมกันแล้วเนี่ยครับห้ามเกิน 500,000 ซึ่งการปรับเปลี่ยนกฎตรงนี้นะครับเขาก็ตอนที่เขาปรับเปลี่ยนเนี่ยเขาก็มีการแถลงออกมาว่า เพื่อเป็นการลดการเอื้อภาษีให้กับคนที่มีรายได้เยอะนะครับแล้วก็มาเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่มีรายได้น้อยแทนตรงนี้ครับคือ 15% ของรายได้แต่ไม่เกิน 500,000 บาทเนี่ยครับคนที่จะซื้อได้เต็มสิทธิ์นะครับก็คือต้องมีรายได้ทั้งปีอย่างน้อยนะครับ 300,000 โทษครับ 3,333,333.33 บาท ถึงจะซื้อได้เต็ม 500,000 บาทนะครับแต่ว่าสำหรับตัวใหม่ที่เป็น SSF เนี่ยครับซื้อได้ 30% ไม่เกิน 200,000 เนี่ยครับแค่มีรายได้ 666,666.67 เนี่ย ก็สามารถซื้อได้เต็มสิทธิ์ 200,000 บาทแล้ว ทีนี้เขาก็เลยเป็นการมองว่าการที่ LTF กำหนดเพดานที่ 15% แล้วไม่เกิน 500,000 นะครับ คนที่ได้สิทธิ์เต็มตรงนี้เนี่ยคือคนที่มีคนรวยนั่นแหละครับ คนที่มีรายได้ 3 ล้านกว่าบาท แต่ว่าพอปรับมาเป็นแบบนี้ครับ ก็จะทำให้คนสามารถใช้เต็มสิทธิ์ได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่าการปรับแบบนี้เนี่ย คนที่มีรายได้สูงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าลดหย่อนได้น้อยลงเยอะมาก อย่างแรกคือซื้อได้น้อยลง อันที่2คือมันไปนับรวมกับกองเกษียณเดิมด้วยอย่างเงี้ย ทั้ง LTF ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยครับ เอ้ยโทษครับ ทั้ง RMF นะครับสำหรับคนที่มีรายได้สูงเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่มีรายได้สูงมากๆเนี่ยเขาจะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้ว ปกตินะครับแค่สำรองเลี้ยงชีพอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็เกิน 500,000 แล้วนะครับดังนั้นเขาก็เลยแทบจะไม่มีสิทธิ์ซื้อ SSF หรือว่า RMF เพิ่มเติมแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ยังถกเถียงกันอยู่นะครับว่าดีจริงหรือเปล่านะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับที่เปลี่ยนอย่างชัดเจนนะครับจากเดิมนะครับ LTF เนี่ยซื้อแค่7ปีปฏิทิน7ปีปฏิทินนะครับคือนับปฏิทินเลยว่าอย่างเช่นเราซื้อวันที่30ธันวาปี60นะครับวันที่1มกราคม67เนี่ยเราขายได้ละ7ปีปฏิทินก็คือ5วันกับอีกโทษทีครับ5ปีกับอีก 2-3 วันนะครับแต่ว่า SSF ตัวใหม่นะครับต้องถือ10ปีเต็มวันชนวันนะครับก็คือระยะเวลามันจะยาวกว่าถ้าเกิดนับแบบ tricky หน่อยก็คือต่างกันเท่าตัวเลยนะครับ5ปีกับ10ปีเลยนะครับแล้วก็อีกต่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างเห็นด้วยแล้วก็ควรเปลี่ยนนะครับก็คือเรื่องของ LTF เนี่ยเขามีข้อกำหนดว่าจะต้องซื้อหุ้นอย่างน้อยนะครับ 65% แต่สำหรับตัวที่เป็น SSF นะครับลงทุนสินทรัพย์ใดก็ได้ครับไม่ได้มีข้อจำกัดเลยครับเงื่อนไขตรงนี้จะเหมือนกับ RMF เลยนะครับสำหรับ SSF ตัวใหม่นะครับ ต้องอย่างนี้ก่อนครับแล้วก็ พอเรารู้ข้อแตกต่างแล้วเนี่ยครับเราก็จะเห็นได้ว่าซึ่งเราไม่ได้มีทางเลือกนะครับว่าจะลง LTF หรือ SSF ซึ่ง LTF เนี่ยมันหมดเขตไปแล้วเราก็ต้องมาโฟกัสที่ SSF แทนนะครับส่วนตัวนโยบายการลงทุนของ SSF ทั้งหมดนะครับที่เหล่า 18 บลจ.ทยอยออกมาให้เราเลือกซื้อเลือกใช้ในตอนนี้นะครับที่เพิ่งเปิดตัว IPO กันเมื่อวันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับก็จะประกอบไปด้วยกลยุทธ์ 3 ลงทุนหลักนะครับเวลาเราจะเลือกลงทุนกองทุนรวมนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องดูที่นโยบายการลงทุนก่อนถูกไหมครับว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่ง หลักการในการลงทุนทั้งหมดนะครับของกองทุน SSF ที่ออกมานะครับจะมี 3 นโยบายหลักก็คือตัวแรกนะครับจะเป็นลงทุนใน SSF ที่ลงทุนในหุ้นไทยนะครับเป็น Active Fund พยายามเอาชนะตลาดนะครับนโยบายที่2นะครับจะเป็น SSF ในหุ้นไทยเหมือนกันครับแต่ว่าเป็น Passive Fund ก็คือตาม Index Set 100 Set 50นะครับแล้วก็นโยบายสุดท้ายครับก็คือจะเป็นนโยบาย SSF ที่เรียกว่า Asset Allocation จะมีทั้งหุ้นไทยกองทุนอสังหาริมทรัพย์มี REIT มีตราสารหนี้ตลาดเงินเงินฝากสำหรับผมในมุมมองผมนะครับผมมองว่า ถ้าเกิด เราจะซื้อ SSF เนี่ยแล้วมันไม่ได้มีข้อจำกัดว่าจะต้องลงทุนในหุ้นไทยเท่านั้นนะครับส่วนตัวผมก็เลยค่อนข้างชอบกองทุน SSF ที่เป็น Asset Allocation มากกว่าเพราะว่ามันได้ประโยชน์จากการทำ asset allocation แล้วก็การที่เราโฟกัสอยู่ในหุ้นไทยอย่างเดียวผมมองว่ามันเสียประโยชน์ในเรื่องของการทำ asset allocation ไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอยากซื้อกองทุนหุ้นไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลากหลายกองทุนอยู่แล้วให้เราเลือกซื้อเลือกใช้อยู่แล้วนะครับส่วนกองทุนที่เป็น asset allocation เนี่ยมันยังไม่ค่อยมี นะครับ แล้วก็ SSF ที่ออกมาในรอบนี้นะครับ มันจะมี SSF อีกแบบหนึ่งคือ SSF แบบพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก SSF แบบปกติ นะครับ SSF แบบพิเศษนะครับ หรือว่าที่เราจะเห็นกันเขาเรียกว่า SSFX นะครับ มี X อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างจาก SSF ปกตินะครับ อย่างแรกเลยคือ SSF ปกติอย่างที่เรารู้กันนะครับ ว่ามันซื้อได้ไม่เกิน 30% นะครับของรายได้แล้วก็ซื้อได้ไม่เกิน 200,000 บาทแล้วครับเมื่อนับรวมกับกองทุนเกษียณอื่นๆห้ามเกิน 500,000 ถูกไหมครับแต่ SSF แบบพิเศษที่ออกมานะครับซื้อได้ 200,000 บาทไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องนับรวมกับอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับแต่ว่านโยบายการลงทุนของ SSF แบบพิเศษเนี่ยก็จะแตกต่างไปตรงที่ต้องลงทุนในหุ้นไม่น้อยกว่า 65% ต้องเป็นหุ้นไทยด้วยนะครับไม่น้อยกว่า 65% ส่วน SSF ปกติก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าไม่จำกัดอายุถือครองเท่ากันครับ10 ปีแล้วก็ SSF แบบพิเศษหรือว่า SSFX นะครับซื้อได้ระหว่างวันที่ 1 เมษายนจนถึง 30 มิยอนี้เท่านั้นนะครับมิถุนาก็คือมีระยะเวลาซื้อประมาณ 3 เดือน นะครับแต่ว่าสำหรับ SSF ปกติเนี่ยมีอายุซื้อได้ 5 ปีก็คือปี 63 ถึงปี 67 เนี่ยซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ซื้อปีไหนลดหย่อนปีนั้นนะครับแต่ SSFX หรือว่า SSF แบบพิเศษเนี่ยครับจะต้องซื้อระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนาเท่านั้นนะครับส่วนเหตุผลการที่มีนโยบาย SSF แบบพิเศษออกมานะครับก็เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตลาดหุ้นช่วงนี้เนี่ยปรับตัวลงมาเยอะ มีคนถอนการลงทุนออกมาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้วอลุ่มในตลาดค่อนข้างหายไปก็เลยกะว่าออกนโยบาย สิทธิประโยชน์ทางภาษีตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เอาเม็ดเงินตรงนี้ไปช่วยอุ้มตลาดหุ้นได้ด้วยนะครับก็เป็นผลสองทางคนที่ลงทุนก็อาจจะได้หุ้นที่ถูกลงในช่วงนี้เมื่อเทียบกับในอดีตนะครับตอนนี้อยู่พันต้นๆ 1,100 แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ยังได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วย สำหรับ SSFX ที่ออกมาในช่วงนี้นะครับมีทั้งหมด 13 กองทุนนะครับก็ลองไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้รหัสกองทุนง่ายๆครับจะลงท้ายด้วย SSFX นะครับมีทั้งหมด 13 กองทุนให้เราเลือกครับก็จะมีทั้ง Active Fund มีทั้ง Passive Fund แล้วก็มีทั้ง Asset Allocation Fund ด้วยนะครับสำหรับใครกำลังมองโทษทีครับ Asset Allocation Fund จะไม่มีในกรณีนี้นะครับ เพราะว่าตอนจะต้องลงทุนในหุ้นไทยอย่างน้อย 65% ก็ถือว่า portion สัดส่วนใหญ่ของมันนะครับเป็นการลงทุนในหุ้นไทยก็จะเหมือนกับ LTF เมื่อก่อนเลยนะครับทีนี้รายละเอียดทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอันนี้หลังจากนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วนะครับก็คือ แล้วสำหรับปีนี้นะครับน่าซื้อไหม SSF ทั้งแบบธรรมดาและแบบพิเศษนะครับส่วนตัวผมต้องบอกว่าต้องแบ่งเป็น2กรณีครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนกับใช้คำว่ามีวิกฤตเศรษฐกิจ ละกันนะครับผมใช้คำนี้ละกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ถูกพักงานนะครับหลายๆคนก็บางท่านก็ถูกออกจากงานนะครับก็ยังมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องมีเรื่องของเงินสดที่ยังขาดมืออยู่เนื่องจากว่ารายได้ขาดหายไปแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเมื่อรายได้ขาดหายไปครับแต่ว่ารายจ่ายต่างๆมันไม่ได้หยุดตามลงไปด้วยทีเนี้ยมันก็ยังมีเรื่องของสภาพคล่องที่ยังขาดมืออยู่สำหรับใครนะครับที่ช่วงนี้ก็คือใช้คำว่า อาจจะตกงานถูกพักงานอยู่จากเรื่องของโควิด -19 ที่ยังไม่รู้จะจบหรือเปล่านะครับที่เขาทำเขาเรียกว่าพรกฉุกเฉินจนถึงวันที่ 12เนี่ยครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจบหรือเปล่า ถ้าเกิดมีการลากยาวออกไปอีกผมมองว่าในปีนี้ถึงแม้จะมีนโยบายออกมาว่าซื้อ SSFX นะครับ แล้ว ลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมผมก็ยังมองว่าถ้าเราเป็นคนกลุ่มที่สภาพคล่องไม่ได้ล้นมือมาก งานยังกระท่อนกระแท่นแล้วก็มีลุ้นว่ามันอาจจะขาดหายไปในช่วงนี้นะครับผมมองว่าอย่าพึ่งก็ได้ครับเพราะว่าเรื่องของภาษีเนี่ยเป็นเป้าหมายรองที่ผมแนะนำมาเสมอว่าอย่าเอาภาษีนำว่าได้ลดหย่อนภาษีแล้วต้องซื้อแต่ให้มองสภาพความเป็นอยู่ความเป็นจริงด้วยว่าสภาพคล่องตอนนี้เราพอหรือเปล่าตอนนี้เป็นช่วงที่ต้องรักษาสภาพคล่องหรือเปล่าว่ารายได้อาจจะไม่ได้เข้ามาเหมือนเดิมแต่เราต้องใช้ชีวิตต่อไปอีกเรื่อยๆซึ่งไม่รู้ว่า วิกฤตรอบนี้จะยาวมากน้อยขนาดไหนนะครับกลุ่มแรกคือผมจะไม่แนะนำให้ลงทุน SSF เลย นะครับทั้งแบบพิเศษและแบบธรรมดาเพราะว่าต้องเอาสภาพคล่องประจำวันให้อยู่รอดก่อนนะครับเมื่อรายได้ขาดหายไปเราอาจจะไม่เสียภาษีด้วยซ้ำนะครับสำหรับกลุ่มแรก สำหรับกลุ่มที่2นะครับก็ อยากจะแนะนำแบบนี้ครับคือถ้าใครดูแล้วดูทรงแล้วเนี่ยงานยังมีทำต่อไปเรื่อยๆหรือว่างานไม่ชัวร์หรอกว่ามันจะได้ทำกันไปอีกนานมากน้อยขนาดไหนนะครับช่วงนี้แต่ว่าสภาพคล่องมีเหลือมากพอแล้วก็คาดการณ์แล้วว่าปีนี้ยังไงก็ต้องเสียภาษีในฐานที่ค่อนข้างสูงนิดนึงอาจจะ 15% 20% หรือ 25% นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการลดหย่อนภาษีครั้งนี้เนี่ยต้องถือ10ปีซึ่งถ้าเกิดฐานภาษีเราอยู่ที่ 20% นะครับแสดงว่าเราได้ผลประโยชน์ปีหนึ่งประมาณ 2% นะครับ 2% กับการถือยาว10ปีนะครับผมว่ามันค่อนข้างไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ในมุมนึงถ้าเกิดเอาเฉพาะเรื่องของภาษีนำนะครับแต่ว่าถ้าเกิด เรามีเป้าหมายอื่นอย่างเช่นเรื่องของการเกษียณเรื่องของการ บริหารพอร์ตลงทุนของเราอยู่แล้วแล้วเราต้องการ DCA ไปเรื่อยๆครับการลงทุนที่เราต้องทำอยู่แล้วแล้ว DCA ไปเรื่อยๆครับก็เป็นสิ่งที่ควรทำเหมือนกันแต่ว่าต้องประเมินสภาพคล่องประเมินกระแสเงินสดของตัวเราด้วยนะครับว่าการซื้อลดหย่อนภาษีครั้งนี้ไม่ทำให้สภาพคล่องเราขาดหายไปและก็ยังดำเนินชีวิตได้ตามปกตินะครับอยากให้แยกเป็น2เคสแบบนี้ก่อนครับว่า เอาสภาพคล่องเป็นหลักเลยครับช่วงนี้ ถ้าสภาพคล่องยังได้อยู่ซื้อได้เลยครับมันช่วงนี้ตลาดหุ้นปรับลงมาเยอะในระยะยาวผมก็เชื่อว่าเซ็ตจะกลับไปยืนที่เดิมได้หรืออาจจะสูงกว่านั้นได้อีกนะครับการ DCA ไปเรื่อยๆในช่วงที่ตลาดเป็นขาลงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในช่วงที่เราทำ DCA อยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำ DCA แล้วช่วงตลาดขาลงไม่ได้ซื้อเนี่ยมันจะเป็นการที่เราเสียระบบมากๆเพราะว่า DCA เนี่ยหลักการของมันก็คือเป็นการตัดจังหวะเรื่องการลงทุนออกเราไม่สนใจเรื่องของราคาตัดจิตวิทยาออกเน้นระบบเข้ามาจับแล้วเราจะได้ราคาที่ถัวเฉลี่ยอยู่ตรงกลางนะครับมันจะไม่ถูกที่สุดครับคนที่ลงทุน DCA แต่มันจะได้ราคาถัวเฉลี่ยที่ดี นะครับก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะครับดูสภาพคล่องเป็นหลักนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอ่านอยากจะฝากไว้นะครับว่าแล้วทีนี้เนี่ยกองทุน SSF เนี่ยออกมาตั้งหลายกองเราจะรู้ได้ไงว่ากองไหนดีไม่ดียังไงบ้างนะครับ จริงๆมันก็มีวิธีการดูอยู่วิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราลองมองแยกประเด็นเรื่องของกองทุน SSF ดีๆนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ส่วนหลักก็คือ Active Fund และก็ Passive Fund ถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเหตุผลที่เป็นส่วนใหญ่ SSF ส่วนใหญ่ลงทุนออกมาเป็นหุ้นไทยนะครับ เหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าความชำนาญเดิมของบลจเก่าครับที่เขายัง เคยบริหาร LTF มาหลายปี 5 ปี 10 ปีนะครับเขายังมีความชำนาญในหุ้นไทยอยู่ ทีมเขาเป็นทีมวิเคราะห์หุ้นไทยซะเยอะข้อมูลหุ้นไทยเยอะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเลือกซื้อของบลจไหนนะครับ ลองไปดูกองทุนหุ้นเก่า หรือว่ากองทุน LTF เก่านะครับที่เคยลงทุนในหุ้นไทยไว้เนี่ย performance เป็นยังไงบ้าง ผมเชื่อว่าเขาจะเอาทีมเก่ามาเอาโมเดลเก่ามาใช้เนี่ยแหละครับ คงไม่ได้คิดโมเดลอะไรที่มันวิลิศมาหรามากกว่าเดิมอยู่แล้ว ก็จะใช้โมเดลเก่ากองทุนเก่าที่เคยทำไว้นะครับ เอามาจดทะเบียนใหม่มาปรับกฎเกณฑ์ให้มันเข้ากับ SSF อันใหม่ปุ๊บ ก็ launch กองออกมาเลย โดยที่ ใช้ระบบการลงทุนเดิมจาก LTF เก่านั่นแหละครับ ไม่ได้แตกต่างกัน ส่วนถ้าใครจะเลือกซื้อกองทุน SSF ที่เป็น Passive Fund ก็ไปดูของบลจเดิมครับว่าสามารถทำได้ใกล้เคียงกับ Set Index มากน้อยขนาดไหนสำหรับกองเก่านะครับผมเชื่อว่าเขาใช้ระบบเดิมแน่นอน ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถดู performance ของ LTF ของบลจนั้นๆ อันเดิมได้ ถ้าทำดีแนวโน้ม SSF ก็จะบอกออกมาค่อนข้างได้เหมือนกันนะครับ อยากให้ดูกองเก่าเปรียบเทียบก่อน เพราะว่า สุดท้ายแล้วเราไปดูข้อมูล IPO ต่างๆครับ เรายังไม่เห็นหน้าตาของพอร์ต เห็นแค่กลยุทธ์ต่างๆ แล้วก็ เรียนตรงๆว่ามันอาจจะไม่สามารถวิเคราะห์หรือประเมินได้ว่ากองทุน SSF ออกมามันจะดีหรือเปล่านะครับ ลองกลับไปดู performance เก่าของกองนะครับ ก็จะให้เรา มันก็จะช่วยทำให้เราเห็นภาพได้ง่ายมากขึ้นว่า อ๋อ เขาเคยทำไว้ดีไม่ดียังไง อนาคตก็อาจจะดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลาเราต้องเรียนตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเวลาเราดูผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยครับมันไม่ได้การันตีอนาคต แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็น guideline ให้กับเราได้ว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาเขาทำได้ดี ในอนาคตก็มีแนวโน้มที่จะดีมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับใครที่มีคำถามเรื่องเกี่ยวกับ SSF นะครับหรือว่า SSFX แบบพิเศษเนี่ยก็หลังไมค์มาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องเรียนตรงนี้ตรงๆนะครับ ผมอาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่าหลังไมค์ช่วงนี้ค่อนข้างเยอะมากทั้งเรื่องของ ปัญหาสภาพคล่องที่ต้องเป็น case by case by เรื่องของการลงทุนต่างๆเนี่ยคำถามหลังไมค์วันนึงก็ค่อนข้างเยอะผมก็จะพยายามแบ่งเวลามาทยอยตอบให้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อยากจะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆให้กับทุกคนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ